รู้หรือไม่เดือนนี้ซาลี่พิชเชอร์โดน nerf ไปตอนต้นเดือน และช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาซาลี่พิชเชอร์ได้รับการ buff กลับมาอีกรอบนั่นเองนะผมโดน nerf อะไรไป buff กลับมาเท่าเดิมหรือเปล่าเก่งอะไรขึ้นนะครับผมเดี๋ยววันนี้มีคำตอบนะครับผม และก่อนไปชมคลิปกันนะผมต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราครับร้าน MARU SHOP นะครับผมร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูก ราคาดี คุ้มค่า ปลอดภัย เติมรวดเร็วบริการดีและไม่มี refund นั่นเองนะผมนะ ราคาถูกที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยครับ ร้านนี้บอกได้เลยว่าแนะนำครับผม ถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลยนั่นเองนะครับผม สวัสดีครับมาพบกับช่อง Macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับมาครับผมวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาทำการพูดถึงเจ้าซัลลี่พิชเชอร์นะผมว่าต้นเดือนโดน nerf อะไรไป และอาทิตย์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วทั้งสัปดาห์เลยครับผมเพิ่งได้รับ buff มาตอนวันจันทร์อังคารโดยประมาณนะผมเพราะว่าผม test ในวันจันทร์และวันอังคารเองแต่ว่ายังเห็นผลได้ไม่ชัดเจนผมก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปบอกนะผมก็เลยรอทั้งสัปดาห์เลยแล้วก็ในซีรีส์ PVP มาราธอนเมื่อวานนี้ก็ได้ทดสอบลองให้ดูแบบจริงๆจังๆแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาขยี้ลงรายละเอียดให้ดียิ่งขึ้นว่าอะไรโดน nerf อะไรโดน buff และตอนนี้เป็นยังไงบ้างบอกได้เลยว่าใช้งานดีไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมนะหลักๆแล้วครับซาลี่พิชเชอร์ตัวนี้ก่อนหน้านี้ครับพอเข้าเดือนสิงหาคมที่โคราโบ Tokyo Revengers มานี้นะครับผมก็ได้เอาซาลี่พิชเชอร์ออกทันทีครับเพราะว่าในเกมรับแดงทั้งแผ่นดินเลยผมก็เลยไม่นั่งดู replay ทุกอันเลยผมว่าเอ้ยมันมีเหตุผลสาเหตุหลักมาจากอะไร ผมก็ดูว่าตัวไหนใช้ประโยชน์ได้น้อยที่สุดในทีมทั้ง 10 ตัวเกมรับของผมนะผมก็เลยเฮ้ย พิชเชอร์มันตายทุกรอบเลยโดนบาล็อกลง damage ทีเดียวเองนะบินทันทีผมก็เลยโอ้โหอย่างนี้พิชเชอร์คงต้องเอาออกแหละแสดงว่าโดน nerf ความถึกชัวร์ๆเลยค่าแฝงถึกนี่น่าจะบินหายไปแล้วนั่นเองนะแต่ว่าเรื่องความแม่นยำหายไปเรื่อยๆอยู่แล้วในแต่เดือนตั้งแต่เดือนมีนาคมต้นปีที่ออกมาเองก็ทีละนิดทีละน้อยทีละนิดทีละน้อยมาเรื่อยๆนะแต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่มันก็ยังคงแม่นเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมใช่แล้วเมื่อตอนต้นเดือนที่ผ่านมาเรื่อง nerf หลักๆเลยคือเรื่องความถึกส่วนความแม่นยำอาจจะต่างกับเดือนมีนาพอสมควรอยู่แต่ว่ามันก็ค่อย nerf มาเรื่อยๆเราอาจจะไม่ค่อยรู้สึกมากสักเท่าไหร่นะครับผมนะฉะนั้นแล้วตอนต้นเดือนก็เลยจำเป็นต้องเอาออกจากทีมยกเว้นร่าง9ดาว max อันนี้พอถูกไถใช้ได้อยู่แต่ว่าก็มีปัญหาเรื่องความถึกเช่นเดียวกันก็ตายง่ายเหมือนกันนะผมสำหรับร่าง9ดาว max นะฉะนั้นแล้วทีมลีกท้องตำนานบางคนก็เอาออกบางคนก็ยังคงใส่เข้าสามารถไปดูคลิปย้อนหลังที่ผมอัปเดตทีม meta เรื่อยๆกันได้นะครับผมและล่าสุดครับณปัจจุบันนี้เลยนะผมพิชเชอร์ได้ buff มาแล้วอีกหนึ่งครั้งนะผมนั่นก็คือเรื่องความถึกนั่นเองบอกได้เลยว่าก่อนหน้านี้ที่ผมบอกไป ลงเปี้ยงเดียวบินใช่ไหมครับผม เปลี่ยนแล้วครับผมตอนนี้ลงสัก 3-4 ทีถึงจะไม่ไหวนะครับผมเผลอๆบางทีก็อาจจะมี 2-3 ทีบ้างแต่ว่าน้อยหน่อยนะครับหลักๆแล้วจะประมาณ 3 ทีโดยเฉลี่ยนะครับผมก็จะอยู่รอดปลอดภัยได้นานขึ้นครับแล้วก็ความแม่นยำเหมือนจะสูงขึ้นในระดับหนึ่งด้วยถึงจะไม่มากเท่าไหร่แต่ก็แม่นมากขึ้นครับการใช้งานเกมบุกเลยดูดีมากนั่นเองแต่ว่าขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับผมในร่าง Hyper Max เกมบุกดูดีมากแบกทีมได้เห็นได้ชัดว่าได้รับ buff มาแน่นอนแต่ว่าถ้าเอาร่าง Hyper Max ไปใช้ในเกมรับเราจะยังเห็นพิชเชอร์ตายง่ายเหมือนเดิมนะครับผมนะก็อาจจะตายง่ายแหละแต่ว่าก็ต้องโดนสัก2ทีเป็นอย่างต่ำนะครับผมถึงมันจะตายแต่ว่ายังไงก็ตายง่ายอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมการเล่นของบอทได้นั่นเองนะแต่เกมบุกเนี่ยเราควบคุมได้ว่าจะปล่อยตัวนี้เมื่อไหร่อะไรยังไงนะผมจะโดน damage ตัวไหนอะไรยังไงบ้างเราก็พอที่จะควบคุมได้แต่เกมรับที่บอทเล่นเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยเวลาปล่อยพิชเชอร์ประตูแรกเนี้ยโอ้โหตายตัวแรกปุ๊บกลายเป็นแรกฝ่ายตรงข้ามแรกฝ่ายตรงข้ามปุ๊บปล่อยตัวรัวๆครับผมแล้วก็มาขยี้เราแตกง่ายนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับผมช้านะแล้วซารี่พิชเชอร์ตอนนี้ถึกขึ้นแล้วนะครับผมในเกมบุกนะแต่เกมรับอาจจะอ่อนแอหน่อยนะผมยกเว้น ร่าง9ดาว max ถ้าใครมีร่าง9ดาว max ขึ้นไปหรือบวก1นะผมบวก1บวก2บวก3หรือ max ก็ได้นะไม่ใช่160นะผมบวก1ขึ้นไปซารี่พิชเชอร์ก็จะอึดขึ้น status ก็สูงขึ้นใช้งานได้ดีแน่นอนครับทั้งบุกทั้งรับเลยนะตั้งแต่บวก1 9ดาวขึ้นไปนะผม160ไม่นับนะ160นี่จะ same กับตัวของร่าง Hyper Max เลยผมเคย test มาแล้วนะผมแล้วก็เคยเจอมาแล้วด้วยตีแป๊บเดียวบินนะครับผมไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ฉะนั้นแล้วแนะนำว่าถ้าร่าง Hyper ใช้แค่เกมบุกก่อนและเกมรับก็งัดตัวอื่นมาใช้กันก่อนนะครับผมส่วนคนที่มี9ดาว max บวก1ขึ้นไปก็ใส่ในทีมได้เช่นเดียวกันทั้งบุกทั้งรับเลยบอกได้เลยว่าแบกทีมคุณแน่นอนและบวกกับตัวเนิร์ดหยุด5วิค่อนข้างที่จะติดดีมากๆเลยในปัจจุบันฉะนั้นแล้วแบกทีมแน่นอนนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวลองดูกันดีกว่าอ่ะก่อนไปครับเมื่อกี้โชว์เกียร์อยู่ใช่ไหมเกียร์ตามนี้เลยนะผมใส่แค่เกียร์กบนะแล้วผมใส่เกียร์วิ่งชิ้นหนึ่งครับ option ที่4เป็นแม่นยำธาตุมืดครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าแบกทีมขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับผมเรื่อง damage ผมไม่ค่อยสนใจพิชเชอร์แล้วเพราะว่าผมไม่มีดาบไกลทองนั้นแล้วก็ไม่ใช่ร่าง9ดาว max ด้วยก็เลยปล่อยเลยตามเลยครับเน้น stun บวกผลักกระเด็นใน skill ของมันจะดีกว่าครับผมและอย่าลืมครับพิชเชอร์มายืนใกล้มากต้องใส่ต้า100หลบ100ให้จงได้ครับไม่อย่างนั้นแล้วยืนไม่ไหวแน่นอนอย่างน้อยหลบ skill 80แล้วก็ต้านเต็ม100เหมือนที่ผมใส่นี้นั่นเองนะครับผมนะมาครับเล่นกันด่านที่396ก่อนเดี๋ยวดูบอสนกหน่อยนะว่าถ้าใส่เกียร์เซตนี้เนี่ยพิชเชอร์เวลายิงเข้าไปแล้วเลือดจะลดเท่าไหร่นะผมอันนี้ขอดู damage นิดนึงอันนี้ผมสงสัยเหมือนกันเพราะว่ายังไม่ได้ดูนะ ให้ศัตรูเดินมานิดนึงนะผมเดินมากระดึบกระดึบกระดึบมานะผมปล่อยพิชเชอร์ไปแร่546เท่านั้นเอง buff หน้าป้อมช้านิดนึงนะเคี้ยวหมากฝรั่งนานหน่อยนะผมแล้วก็ยิง stun ไปแล้วโบ๊ะเข้าไป มันจะไม่แรงอะไรมากนะผมนะแต่ stun นี่โอเคเลยนะก็5วิมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็ถือว่านานพอสมควรแค่นี้ก็ปั่นป่วนเกมบุก meta ตัวชน4ตัวได้ค่อนข้างที่จะมากโขแล้วนะครับมาเดี๋ยวลองดูด่านนี้กันดีกว่าว่าเรื่องความถึกความแม่นเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับชาลีพิชเชอร์ร่าง Hyper Max นะผมยังต้องงัดกลับมาใช้เลยมันเก่งจริงๆนะครับโอเคให้ศัตรูเดินมานิดนึงนะผมคอยสังเกตนะครับว่าพิชเชอร์เวลา stun เมื่อใส่แม่นยำธาตุมืดจะโดนกี่ตัวนะครับผมเคี้ยวหมากฝรั่งไปแล้วหนุ่มจังหวะนี้แล้วเข้าตำแหน่งยิงไปแล้วครับผมโบ๊ะเข้าไปโอ้โห หายไป4ตัวถือว่าแม่นมากถือว่าแม่นใช้ได้เลยนะครับผมยิงไปเองโอ้โหเฮ้ยหายวับเลย5ตัวนะครับผมยิงไป2ทีก็หายไป5เลยโอ้ใช้ได้ใช้ได้นะครับผมนี่ความถึกก็เอาเรื่องนะศัตรูนี่เดินมาไม่ถึงตัวเลยตายก่อนนะครับผมตีไม่เข้ากันเลยเดียวนะก็อย่าลืมนะครับมันเป็นสายว่องไวโดนตีปกติก็ตัวมันมีหลบหลีก 30% ใน status ดั้งเดิมอยู่แล้วก็เลยสบายๆชิวๆนะครับผมโอ้โหเฮ้ยมัน reset รัวๆเลยว่ะพิชเชอร์ยิงกันมันเทิงมากนะครับโอ้โหตายเรียบอีกหนึ่งดอกมาโอ้โหสุดยอดนะครับผมถือว่าแม่นมากนะครับผมทรงนี้ถือว่าแม่นมากเลยเดี๋ยวลองดูอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมเมื่อกี้อาจจะยังไม่ชัดว่ามันแม่นขนาดไหนรอศัตรูเยอะๆอีกหนึ่งรอบแล้วกันให้มันมากองๆกันหน่อยถ้ายิงหนึ่งป้าบเนี่ยจะตายกี่ตัวนะครับผมมาให้ศัตรูเดินเยอะๆหน่อยออกมาเยอะๆเพื่อนออกมาเยอะๆจะได้ test กันชัดๆนะออกมาออกมามาปล่อยเลยครับผมพิชเชอร์เคี้ยวหมากฝรั่ง buff reset เรียบร้อยเข้าตำแหน่งออก skill stun โป้งเข้าไปหายไป3เอ้ยเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ได้ยังไงดีผมปล่อยให้มันโดนตีไปแล้วกันโดนยิงอีกแล้วโอ้โห สุดยอดนะครับสุดยอด reset รัวๆจริงๆตัวนี้นะครับ ยังไง buff อีกแล้วยิงต่อเนื่องครับโอ้โหตายก่อนโอ้โดน cancel ก่อนนะครับผมโป๊ะเข้าไป เฮ้ยแอบข้ามกลุ่มหลังด้วยนะเนี่ยเฮ้ยผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามันข้ามกลุ่มหลังของตัวที่มันยืนชิดมันนี่จะไม่โดนนะบางทีก็จะมีโดนบ้างแต่ว่ามีแอบข้ามกลุ่มหลังด้วยเอ้ยอันนี้โอเคเลยเพิ่งรู้เนี่ยแต่ว่าศัตรูต้องชิดตัวซึ่งไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นสักเท่าไหร่ในเหตุการณ์แบบนี้ก็โอเคถือว่าไม่ข้ามกลุ่มหลังแล้วกันเพราะว่ามันข้ามแค่ไอตัวที่มันยืนชิดมันเท่านั้นนะครับผมถ้าไม่มีข้างหลังแล้วมันก็จะตีกองข้างหน้าด้วยนะครับเหมือนตอนนี้นี่เองนะโอเคประมาณนี้ถือว่าแม่นมากถึกมากใช้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวลองของจริง PVP กันดีกว่าเมื่อวานลองของโชว์ไปแล้วรอบนี้มาลองของอีกหนึ่งรอบว่าหลังปิดลีกต้นสัปดาห์เนี่ยโอ้โหบอทโหดๆเลยนะครับแล้วก็ศัตรูโหดๆเลยลีกเพชรหนึ่งแบบนี้เพิ่งลงมาจากตำนานกันเราจะไหวหรือเปล่าเอามาลองดูครับทีมนี้มีพิชเชอร์9ดาว max ด้วยรับโหดแน่นอนเราแค่ร่าง Hyper Max ขอบุกก่อนก็พอนะครับผมมาลองเล่นดูสักนิดหนึ่งนะครับผมไป ปล่อย pitcher นิดนึงนะครับผมมาขอสังเกต pitcher กันเอานะผมมันก็จะยืนได้นะถ้าได้รับ buff หนุ่มแต่ถ้าไม่ได้ก็ตัวใครตัวเผือกเหมือนกันนะครับผมมันจะยืนระยะหลังเล็มนะครับประมาณ250 จุดแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเล็มจะสัก230 จุดนะครับผมโอเคฝั่งเราโดน move รัวๆเลยแล้วก็หยุด5วิรัวๆด้วยผมพัดออกก่อนดีกว่าดูทรงไม่ค่อยจะดีนะครับผมโดนไกรทองปาหอกรัวๆเลยแล้วก็เขาพัดกลับเรียบร้อยครับจังหวะนี้ผมแช่ไปก่อนละกันโอ้โหเอเลนมันมีวิ่งทะลุน้ำแข็งโอ้ my god แล้วโดนหยุด5วิอีกแล้วเฮ้ยจะติดดีไปไหนครับเนี่ยโอ้ my god หายทั้งฝูงเลยเรียบร้อยฝูงแรกที่หายไปเมื่อกี้นี้ชัดเจนนะครับผมว่า pitcher นะครับโดนเรมกระโดดรัวๆโดนบาร็อกโดดรัวๆยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้วนะครับอันนั้นก็เกินไปถ้ามันจะอยู่รอดนะครับผมมันไม่ได้ buff แบบขึ้นมาโหดจ๋าขนาดนั้นอันนี้ buff ขึ้นมาให้เราเล่นไหวและเล่นได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมนะโอเคหาทีมถัดมากันเดี๋ยวเอาแบบที่เราได้ test หน่อยแล้วกันนะโอ้โหเดี๋ยวมันจะโหดเกินไปเราจะไม่ไหวนะ หาทีมที่แบบว่าพอจะสู้ได้อะทีมผมมันไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นอะทีมนี้165มาดูกันว่าถ้า165ไหวอะเปล่า มาดูกันครับมาดูกันครับผม มาปล่อยไปครับผมเรนเจอร์เรา go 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 สวยงามครับผมวิ่งไปวิ่งไปลูกพ่อนั่นแหละ สวยสวยโอ้โหเฮ้ยโดนยิงยับยับเลยโดนอะไรเอ่ย pitcher เขาตายเร็วตายเร็วอยู่นะ สำหรับตัวของ pitcher รัก9ดาว165นะผมก็ยังไม่ได้ดีมากเท่ากับ9ดาว max นะยังตายง่ายอยู่นะครับผมฉะนั้นแล้วก็น่าจะพอๆกับร่าง Hyper Max นะดูจากทรงเมื่อกี้นี้นะครับผมดูจากการตายของมันแล้วน่าจะทรงเดียวกับร่าง Hyper Max ครับผมสำหรับ165ฉะนั้นแล้ว165 160 Hyper Max น่าจะเท่ากันหมดนะครับผมสงสัยต้องบวก2ขึ้นไปแล้วถึงจะเห็นความแตกต่างนะครับผม ก็เห็นได้ชัดขึ้นครับจะได้แนะนำเพื่อนๆถูกสำหรับคนที่อยากจะปั้นนะครับผมก็ต้องบวก2 up ครับถ้าอยากใช้ในทีมตั้งรับนะผมถ้าบวก1ก็จะทรงประมาณนี้ดูฝั่งตรงข้ามสิไม่เหลือ pitcher สักตัวแล้ว combo ตัวหนืดฝั่งผมติดแล้วนะผมเพราะว่าเกมบุกผมใช้ตัวหนืด5ตัวครับผมมีมายากลมีอนุบิสมีปู่และมี pitcher แถมมีเจสสิก้าแสงอีกซัดไป5ตัวนะครับผมใช้แล้วติดดีแน่นอนแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะปล่อยตัวไม่ได้ผมก็จะเล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะ pitcher ก็เลยเป็นตัวแบกผมตอนนี้แล้วโอ้โหฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้นี้ pitcher ออกมาเว็บเดียว stun ฝั่งผมไปเกือบ10ตัวได้แม่นจริงๆนะนี่ผมไม่ใส่โดนแน่นอนนี่ยัง stun ขนาดนี้ฝั่งตรงข้ามน่าจะใส่โดนแน่นอนนะถึง stun ไปเกือบ10ตัวนะครับผมเผื่อนี่เกิน10ตัวเลยเมื่อกี้นี้ไหนดูหน่อยซิ แซลลี่ pitcher โอใส่โดนแน่นอนจริงด้วยครับผมเป็นค้อนกระต่ายนะครับ อีกสักหนึ่งตาไปนะ เราจะได้เห็นพัฒนาการของ pitcher นะครับว่ารอบนี้มาดูกันว่ามันจะตายบ้างเปล่าเมื่อกี้ผมดูแต่ความแม่นยำหรือว่าการ stun ของฝั่งเราใส่ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ดูฝั่งตรงข้ามใส่ฝั่งเรานะรอบนี้มาดูกันดีกว่ายืนไหวหรือเปล่าฝั่งเราอ่ะ ฝั่งตรงข้ามนี่ยืนไม่ไหวนะเมื่อกี้นี้โอ้โหเฮ้ยรอบนี้เดือดรอบนี้เดือดจัดผมขอพัดก่อนเลยแล้วการเอาชัวร์นะครับผมโอเคเขาต้องรีบพัดกลับนะ หวังว่าจะไม่มีต้าน้ำแข็งนะครับผมโอ้โหไม่น่าพูดเลยเหมือนปักธงนะครับแล้วมันโดดชิดหน้าบ้านเลยไงมันโหลดชิดหน้าบ้านเลยแล้วก็แตกดีครับผมจังหวะนี้ผมกดอมตะไปก่อนละกันนะโอ้โห โอ้โหแบบนี้พิชเชอร์ไม่น่าได้ยืนนะถ้าพิชเชอร์ไม่น่าได้ยืนนี่ก็คงเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับผมเรียบร้อยเฮ้ยยังอยู่ยังมี buff นะยังมี buff ให้อยู่แต่ว่าก็ตายอยู่ดีแต่ตายเป็นตัวแรกๆเลยนะแต่ยังไม่ตายเร็วขนาดนั้นรอบแรกโดน damage ก็ยังยืนยื้ออยู่ได้ยังยืนอยู่ได้โอเคโอเคข้ามไปตอนนี้ขอผ่านไปแล้วกันไม่ได้มองเลยนะครับผมไม่ได้คัดทีมเลยนะขอคัดนิดนึงแล้วกันนะเดี๋ยวจะไม่ได้ดูพิชเชอร์ว่ามันจะยืนไหวหรือเปล่าโอ้เมื่อกี้ก็สุดเกินไปเกียร์น่าจะต่างห่างกันอยู่นะครับมาอีกสักหนึ่งรอบไปนะครับผม มา let's go ครับผม go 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 ดูเซดูเซ ยังไงยังไงโอเคเขากดแช่มาผมกดอมตะไปก่อนนะครับผมช็อตนี้แล้วยังไงต่อดียังไงต่อดีโอเค เอาเรมบินไปแล้วครับผมช็อตนี้ยังไงต่อยังไงต่อดีโอเค ยังไงยังไงเฮ้ยทีมนี้ก็เดือดนะทีมนี้ก็เดือดอยู่นะ เฮ้ยดูนะครับผมพิชเชอร์มี buff หมากฝรั่งอยู่นะแวบๆอยู่นะครับผมถึงมองไม่เห็นตัวเพราะว่าตัวจิ๋วแต่ว่าเราเห็น buff มันว่ามันได้ buff reset ในทีมอยู่นะครับโอเค มาวิ่งกันมาใหม่นะครับผมทุกคนโอเคคนละครึ่งทางไปนะโอเคเขากด Meteor ไปแล้วครับช็อตนี้แล้วยังไงดีผมกดแช่ก่อนดีกว่าเอาชัวร์นิดนึงโอ้โหเกือบแตกหมดทีม เจอเอเลนกระโดดข้ามมาแน่นอนช็อตนี้เนี่ยไงเรียบร้อยแตกหมดตี้ครับผมเละตุ้มเป๊ะนะ ก็คงเกียร์มันต่างกันเกินไปนะครับผมเราคงไม่ได้คัดทีมมากพอนะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่งลงจากตำนานกันเลยนะครับผมทรงก็จะประมาณนี้ผมสู้ไม่ได้แล้วล่ะนะตามสภาพนะครับผมไหนดูเกียร์เขาหน่อยนะว่าเกียร์ห่างกับเราแค่ไหนนะผมโอ้โหถ้าเกียร์ขนาดนี้ก็เอาเหอะเอาเหอะนะครับผมนะเราแค่มา test Ranger ถ้าจะโหดขนาดนี้ก็เต็มที่เลยนะลูกพี่โอ้โห แน่นๆบึ้มบึ้มคือลือแต่ละคนดูอีกทีมซิทีมแรกที่เราตีโอ้โหแต่ละคน มีอัปเกรดธาตุมืดด้วยใช่ไหมโอ้โหแม่นยำธาตุด้วยเหมือนเราเป๊ะ มีหน้าละอะไรยิงทีเดียว stun เป็น10ตัวนะครับผมอันนี้เกินไปหน่อยนะก็คนละระดับกันเลยครับเกียร์ทีมผมนี่ยังมีกระดิ่งอยู่เลยนะยังมีเกียร์กบอยู่เลยจะไปสู้อะไรเขาได้นั่นเองนะแต่ก็โดยรวมดูดีขึ้นผมจะเห็นได้ว่าตาที่ผมชนะเนี่ยเพราะว่าพิชเชอร์เนี่ย stun ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ความแม่นยำสูงขึ้นนะบวกกับการที่ความถึกมันมากขึ้นเมื่อกี้นี้โดนยำหน้าป้อมขนาดนั้นก็ยังเห็นหมากฝรั่ง buff ติดหัวอยู่แสดงว่าตัวมันยังยืนอยู่ได้และ buff reset ช่วยเพื่อนได้อยู่นะครับผมอาจจะต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งถึงจะตายไปนะครับผมแต่แค่นั้นก็เพียงพอให้หยิบพิชเชอร์กลับมาใช้แล้วนั่นเองนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมมาพูดถึงพิชเชอร์ว่าโดน nerf อะไรไปได้รับ buff อะไรมาและเก่งประมาณไหนผมอันไหนต้องใช้อะไรยังไงก็บอกไปแนะนำไปหมดเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย